ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมเนาะกลับมาพบกับบอลองเช่นเคยนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับเนาะ ก็เป็นสูตรคัดสามตัวเด่นนะครับมัดรวมสามนอยนะครับงวดประจำวันที่เจ็ดเดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม ครับผมกก่อนเข้าไปรับชมนะครับบอลองก็มีคำเตือนเช่นเคยทุกครั้งนะครับผมเนาะทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมเนาะเมื่อวานนี้ก็ ผลฮานอยออกมากับกราบขอโทษขออภัยหลายนะครับพี่น้องกับเมื่อวานนี้บ่ลองเบิ่งข่าวๆแล้วเข้าแค่ตัวเด่นนะครับเนาะ สำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้นะครับศูนย์สี่แปดนะครับกับสามหนึ่งนะครับนอยพิเศษนอยปกติออกเจ็ดสองแปดกับหนึ่งห้านะครับ วี ไอ พี ออกหนึ่งสี่เจ็ดกับห้าหนึ่งนะครับผมเนาะ ในนอยพิเศษนี่ รุดนะครับเนาะพี่น้อง ส่วนในนอยปกตินะครับกับห้าหนึ่งกับ สองแปดเนาะเจ็ดสองแปดนะครับเจ็ดนี่ก็มาแค่ตัวเด่นนะครับ ส่วนห้านี่มาอยู่นะครับห้านี่มาแต่ว่าบ่ลอง จับคู่บ่ถูกนะครับให้ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าสี่นะครับเนาะ ครับผมก็มาแค่ตัวเด่นนะครับเนาะ เจ็ดก็มานะครับตัวนี้ลุดไปนะครับผม ส่วนนอย วี ไอ พี นะครับหนึ่งสี่เจ็ดกับหนึ่งสองนะครับสี่เจ็ดกับบ่มีอีกแล้วครับผมพี่น้องให้เจ็ดหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้านะครับก็มาแค่ตัวเด่นนะครับ กาลุดไปนะครับพี่น้องเมื่อวานนี้ก็ขอโทษขออภัยอย่างแรงเลยนะครับเนาะมาแค่ตัวเด่นนะครับส่วนรูดเก้านี่ก็ลุดนะครับผม ครับผมก็เดี๋ยวเรามารับชมในงวดประจำวันที่เจ็ดเลยนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวแก้ตัวใหม่นะครับเมื่อนี้ ตัวเด่นเนาะ วันนี้นะครับผม เด่นสี่เด่นศูนย์นะครับ วิ่งรูดสองนะครับเนาะเด่นสี่เด่นศูนย์วิ่งรูดสองนะครับผม ส่วนจับคู่นะครับ ก็จะมี สี่เจ็ด สี่หนึ่ง แล้วก็สี่สี่นะครับ ส่วนศูนย์ก็จะมี ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์แปดนะครับ ส่วนตัววิ่งรูดสองนะครับผม สองศูนย์ สองหนึ่ง แล้วก็สองสี่นะครับผมเนาะกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเนาะ ส่วนสามตัวนะครับก็จะมีสี่สองศูนย์ ศูนย์สี่สี่ สี่ศูนย์เจ็ดนะครับผมเนาะก็เป็นจะได้ครับถึกอกถึกใจอยู่เนาะครับสำหรับแนวทางเนาะ ส่วนตัวเด่นที่ชอบนะครับผมตัวเด่นที่ชอบนะครับเนาะ ก็จะมีสี่สี่นะครับผม สี่สี่แล้วก็ศูนย์เจ็ดเนาะ สองศูนย์กับ สองสี่นะครับผมเนาะ ส่วนสามตัวนี่ นี่ครับผมศูนย์สี่สี่กับศูนย์เจ็ดนะครับก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ พี พี เอฟ ซี นะครับผมเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก่อนออกไปนะครับบ่าวหลองก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้บ่าวหลองหน่อยเด้อครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับก็มีโชคลาภในแนวทางหวยฮานอยนะครับหรือว่าแนวทางหวยรัฐบาลเวียดนามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับ